สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำให้รู้จักกับนะคะ อ้อยดำนะคะ อ้อยดำเนี่ยเป็นนะคะ เป็นพืชล้มลึกล้มลุกนะคะ เป็นไม้สมุนไพรไทยด้วยนะคะ ลำต้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ก็เป็นต้นอ้อยธรรมดานะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ยานะคะ ในการรักษาโรคต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะคะ แต่ว่าในทางความเชื่อนะคะ ก็บอกว่าเป็นไม้มงคลด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าปลูกเอาไว้หน้าบ้านนะคะ ก็จะช่วยเสริมดวงนะคะ กันสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เรียกทรัพย์กวักทรัพย์เข้าบ้านได้ด้วยนะคะ แล้วเชิงของความรักนะคะ อ้อยเนี่ยนอกจากจะเป็นไม้มงคลในงานแต่งใช่ไหมคะ ก็นะคะ ถ้าปลูกเอาไว้ในบ้านเนี่ย ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับใครที่มีคู่นะคะ หรือคนที่มีครอบครัว ก็จะช่วยเสริมในเรื่องความรักหรือใครนะคะที่ หรือใครที่นะคะโสดนะคะ ยังไม่มีแฟนเนี่ยเขาบอกปลูกต้นอ้อยไว้หน้าบ้านนะคะ ก็จะช่วยเสริมเรื่องเสน่ห์นะคะ ทำให้แบบว่า อ่า มีเพื่อนมีมิตร มีคนมารักมาเมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งคนที่ทำกิจการค้าขายจะต้องพบเจอ คือบางคนเนี่ยจะมีด้วยพื้นดวงหรือ character หรือราศีเนี่ยอาจจะเป็นคนนิ่งๆ ดูภายนอกเหมือนเย็นชาเหมือนหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนไม่กล้าเข้าใกล้ก็มาเสริมเคล็ดนะคะ ด้วยการปลูกต้นอ้อยเนี่ยก็จะช่วยได้นะคะ ปลูกอ้อยไว้หน้าบ้านช่วยเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะอ่านรายละเอียดนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เรื่องสรรพคุณทางยานะคะ สำหรับต้นอ้อยนะคะ อ้อยดำตัวเนี้ยให้ฟังกันนะคะว่ามีสรรพคุณอะไรช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ ตามมาฟังกันเลย สำหรับนะคะ อ้อยดำนะคะ ตามตำรายาไทยนะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ลำต้นนะคะ ทั้งสดแล้วก็แห้งนะคะ มาต้มดื่มนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของอาการ ขับปัสสาวะนะคะ โดยใช้ลำต้นเนี่ยแค่หนึ่งกำมือนะคะ เราเอามาต้มกับน้ำนะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ วันละสามครั้งก่อนอ่าก่อนที่จะรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งสรรพคุณของอ้อยดำเนี่ยจะช่วยในการรักษาโรคนิ่วนะคะ รักษาอาการไอ แก้ไข้คอแห้งนะคะ ยิ่งช่วงนี้เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ทำให้เราแบบบางทีเจ็บตื่นมาแล้วเจ็บคอระคายคอนะคะ คอแห้งอะไรเงี้ย แล้วก็ รู้สึกกระหายน้ำการดื่มน้ำอ้อยดำต้มน้ำใบเตยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะแบบเย็นๆชื่นใจได้จะช่วยได้นะคะ แล้วก็สรรพคุณเนี่ยนอกจากนี้ก็จะช่วยกระหายน้ำนะคะ แล้วก็แก่นของต้นเนี่ยเอามาตากแห้งนะคะ ผสมกับแก่นปีบนะคะ แล้วก็หัวยานะคะ ข้าวเย็นนะคะ ใช้ต้มดื่มกับเป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยในการฟอกเลือดนะคะ แก้ช้ำบวมนะคะ แล้วก็กินแก้เบาหวานก็ได้นะคะ คนไทยส่วนมากเนี่ยจะเป็นเบาหวานกันนะคะ แล้วก็ขับเสมหะก็ได้นะคะ สำหรับเปลือกอ้อยเนี่ย อ้อยดำเนี่ยจะรสชาติเนี่ยจะไม่หวานไม่หวานมากเหมือนน้ำอ้อยคั้นสดนะคะทุกคน แต่ว่าเปลือกของเขาเนี่ยมันจะมีรสหวานเจือขมนะคะ มันจะเป็นยาแก้ตานขโมย แก้แผลเน่าเปื่อยนะคะ แล้วก็แผลกดทับนะคะ สำหรับตัวชันอ้อยตัวใบเนี่ยจะมีรสจืดหวานนะคะ แก้แผลเรื้อรัง แก้ชวนนะคะ แก้ปัสสาวะพิการ แก้ไตพิการ แก้หนองในขับนิ่วนะคะ แก้ช้ำรั่ว ช้ำรั่วคืออะไรหลายๆคนไม่รู้จัก ช้ำรั่วเนี่ยเมื่อแบบจะเกิดในคนสูงวัยนะคะ สูงวัยผู้หญิงวัยวัยที่แบบว่าเลย หกสิบเจ็ดสิบ อย่างเงี้ย บางทีจะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ ก็จะมีแบบปัสสาวะเล็ดนู่นนี่นั่น เขาเรียกว่าช้ำรั่วนะคะ ก็จะช่วยในการจะช่วยแก้อาการนี้ได้นะคะ แล้วก็แก้ท้องผูก บำรุงกระเพาะอาหาร แก้ขัดเบา บำรุงธาตุนะคะ แก้สะอึกด้วย แก้อาการเมาค้างก็ได้นะคะ เวลาท้องผูกนะคะ ก็กินได้นะคะ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก รักษาอาการนิ่ว บำรุงกำลังวังชา แล้วก็ทำให้เจริญอาหาร เจริญธาตุนะคะ รักษาตามืดฟาง หรือว่ากำเดาเลือดกำเดาออก แก้อาการอ่อนเพลีย ผายธาตุตานะคะ ลดหวานขม แก้ตัวร้อน แก้พิษตานซางนะคะ แล้วก็บำรุงธาตุน้ำ บำรุงกำลังขับปัสสาวะนะคะ แล้วก็ ลำต้นอ้อยดำเนี่ยเขาจะมีรากอากาศนะคะ ตัวรากเนี่ยใช้รักษาลำไส้แตกพิการได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้อาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายเนี่ยหายไป ทำให้อาอาการแก้อาการเจ็บหลังเจ็บเอว ท้องอืด ท้องเฟ้อ บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตนะคะ แล้วก็ขับสารพิษ เขาเรียกว่าช่วยฟอกเลือด ขับสารพิษออกจากร่างกายได้ด้วย คือคุณลักษณะสม คือสรรพคุณในทางยาเนี่ยสารพัดเลยนะคะ สำหรับตัวอ้อยดำ แล้วก็ปลูกไม่ยากนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่นะคะ สนใจนะคะอยากจะ อลองมา รับประทานนะคะต้มน้ำดื่มเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะเพราะว่าเราปลูกนะคะเราปลูกแล้วก็ขายไม่แพงนะคะก็ท่อนหนึ่งเนี่ยก็ ใช้ต้มรับประทานเนี่ยได้ได้หลายหลายครั้งนะคะไม่ไม่ไม่แพงเลยนะคะสิบบาทยี่สิบบาทนะคะหรือว่าถ้าต้องการที่จะซื้อต้นอ่อนนะคะเราก็มีเพาะขายต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นยังไม่รวมส่งสามารถติดต่อมาได้นะคะที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะอ่ะใครที่อยากจะรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็มาพูดมาคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าอยากจะให้ แอดเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับพืชสมุนไพรผักสวนครัวหรือว่าหาเวลาว่าง ด้วยการปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะให้แนะนำทำคลิปอะไรมาให้เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณประโยชน์ของอ้อยดำเนี่ยก็จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับ เรื่องราวของคลิปหน้าเนี่ยจะเอาเรื่องราวของต้นไม้หรือว่าไม้พืชพันธุ์ไหนมานำเสนอก็เดี๋ยวเอาไว้ติดต่อกันใหม่ ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย